สวัสดีค่ะ ฝนไม่ตกก็ต้องรดน้ำกันไปนะคะ วันนี้เรามารดน้ำกล้วยไม้เนาะ พร้อมทั้งตัดดอกไม้ด้วยค่ะ พระนี้เป็นพระใหญ่นะ ที่เดือนขาดเราก็ตัดเร็วกว่าปกตินะคะ นี่วันนี้เรามารดน้ำกล้วยไม้เล็กนะคะ กล้วยไม้เล็กก็ได้หลายเดือนแล้วนะ ที่ปลูกครั้งแรกก็ประมาณสี่เดือนฝ่านะ ก็แตกหน่อร่วมจะทั้งหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะปลูกตรงนี้จะเป็นปลูกทีหลังนะคะ ก็ใหญ่จะทันกันแล้วนะคะ แล้วเราก็ตัดไม้ขายออนไลน์ด้วยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้กล้วยไม้นะคะ ราคาถูกลงเยอะเลย เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่กล้วยไม้ออกนะคะ กล้วยไม้สามปีสี่ปีเนี่ยกำลังออกเต็มสวนเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นกล้วยไม้ปีกว่าๆนะ ก็ออกไปพักหนึ่งแล้วเขาก็จะมีการหยุดพักบ้างนะ มันไม่เหมือนกล้วยไม้ที่เราปลูกนานๆนะคะ เขาจะออกยาว เพราะว่าเขาพักทิ้งช่วงมานานนะ เพิ่งจะเริ่มออกในช่วงนี้นะคะ ก็ไม้สามปีสี่ปีเนี่ยช่วงนี้ก็จะออกเยอะเป็นพิเศษเลยนะ เพราะว่าเขาพักมาตั้งแต่ประมาณเดือนเมษา มีนาเมษานะคะ จนมาถึงเดือนนี้เดือนกันยานะ เขาก็จะเริ่มมีดอกเยอะมาก ตอนนี้ของเราก็เราออกมานาน ก็จะมีการพักต้นบ้างนะ ก็เราออกมาสักพักแล้วอ่ะ อันนี้ของไม้แก่เนี่ยออกเต็มฝักหมดเลย เป็นฝักเต็มสวนเลยนะคะ สวยมาก แล้วก็ดอกเยอะมาก ราคาไม้นอกนะ แตะไม่ถึงหนึ่งบาทแล้วอะตอนนี้ ไม้ตลาดก็ลงตามไม้นอกไปนะคะ วันนี้เราตัดไม้ขายออนไลน์ด้วยนะ มีออเดอร์ออนไลน์นี่นะคะ แล้วเราก็จะรดน้ำไปด้วยอันนี้ก็เป็นสวนยามเช้านะคะ เราตัดดอกไม้ด้วยเนาะ แล้วก็รดน้ำด้วย ก็สวนบ้านญาติตอนนี้เขาเป็นไม้สี่ปีเนาะ กำลังออกดอกเต็มไปหมดเลย ราคาก็ลง แล้วเขาก็คุยว่าเดี๋ยวปีใหม่เขาจะรื้อปลูกใหม่แล้วนะคะ เพื่อเขาจะได้รอบใหม่ เออ ไม้แก่ๆเนี่ยเขาก็จะออกในช่วงประมาณปกติจะออกในช่วงเดือน มิถุนาหรือกรกฎานะคะ แต่ปีนี้อากาศร้อนจัดเนาะ กล้วยไม้ก็ไม่ออกเลย มาออกเอา อ่า ปลายสิงหากันยา ก็ถ้าเป็นไม้แก่เขาก็จะออกพร้อมกันหมดนะ ทำให้ปริมาณกล้วยไม้นี่เยอะนะ ก็ทำให้ราคาถูกลง ช่วงนี้กล้วยไม้ถูกลงแล้วนะคะ นี่เราก็จะบำรุง ไม้ปลูกใหม่ของเรานะคะ ให้งามแล้วก็ออกดอกนะคะ ประมาณปลายปีนี้คิดว่าจะออกดอกแล้วนะคะ นี่ก็เหลืออีกประมาณ ประมาณสี่เดือนนะ คิดว่าเขาน่าจะออกดอกแล้ว ก็เดี๋ยวปีหน้าคาดว่าเราจะมีไม้ตัดในช่วงที่ เอ่อ ราคาแพงนะคะ นี่ ตอนนี้เราก็รดน้ำบำรุงโดยเราการใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ ตอนนี้ไม้เล็กเราจะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เพื่อบำรุงต้นเขาให้แข็งแรงนะคะ นี่ เราก็จะรดน้ำทุกวันนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนจัด ปกตินะ เดือนนี้ก็จะมีฝนตกแล้ว แต่ว่าช่วงนี้นะ ฝนทิ้งช่วงไปพักหนึ่งอะ อาจจะตกอีกก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้ ช่วงนี้ร้อนมาก ร้อนเหมือนหน้าร้อนเลย ตอนนี้เรารดน้ำอยู่นะคะ เดินเข้าไปแล้วโทรศัพท์ดับเลยค่ะ ต้องเดินออกมานะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ที่เราปลูกครั้งแรกเนาะ นี่นะคะ ก็เริ่มออกหน่อนะ เริ่มมีหน่อ นี่นะคะ นี่ มีหน่อ ออกหน่อแล้วเนาะ แล้วก็ต้นสูงนะคะ นี่ เริ่มออกหน่อ เราก็บำรุงให้เขางามนะคะ ถ้าต้นไม้เรางามเนาะ บำรุงแข็งแรง ต้นอวบนะ เขาก็จะให้ดอกดีดอกเร็วนะคะ เราก็บำรุงด้วยสูตรเสมอ เป็นปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำนะคะ ที่เราใส่กล้วยไม้ แต่บางคนเขาก็จะใส่เป็นปุ๋ยเม็ดที่โคนต้นนะ เราเรียกว่าออสโมโคส แต่เราไม่ได้ใส่นะคะ เราใช้ปุ๋ยเกล็ดฉีดพ่นอย่างเดียวนะคะ นี่ อันนี้ตรงนู้นก็คือที่เราปลูกทีหลังกัน สิบห้าวันนะ ก็เริ่มจะทันกันแล้วนะคะ ตรงนู้นก็เป็นที่เรารดน้ำอยู่เนาะ อุปกรณ์ของเราจะเข้ามารดน้ำในสวนต้องมีร่มนะคะ ไม่งั้นเราเปียกหมด นี่ขนาด กลางร่มนะ กล้องยังดับเลย เจอน้ำแรงๆเข้าไปนะคะ นี่ อย่างนี้นะคะ แตกหน่อด้วย มีช่อด้วย เราเด็ดออกนะคะ เขาหน่อเขาจะได้โตเร็วๆนะ เราจะไม่เอาไว้นะคะ จะไม่เอาดอกไว้ เขาจะได้โตเร็วๆนะคะ ถ้าเราเจอดอกเมื่อไหร่นะ เราจะเด็ดทิ้งหมดเลย แค่แตกช่อนิดเดียวก็ไม่เอาแล้วนะ ทอดแทงก็เด็ดออกเลยอะ่ะ นี่นะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะแตกหน่อหมดแล้วนะ ที่เราปลูกล็อตแรก ที่ปลูกครั้งสุดท้ายก็ใหญ่แล้วนะคะ นี่ พอหน่อนี้ออกมาเราก็จะได้ดอกแล้วนะ แต่ว่าคิดว่าจะยังไม่เอาอ่ะ จะเด็ดทิ้งก่อน ต้นเขาจะได้แข็งแรงสมบูรณ์ จะได้แทงหน่อที่สามเนี่ย ก็จะได้ไม้ที่ขายได้เลยนะ นี่นะคะ ตอนนี้เรากำลังรดน้ำอยู่นะ เรารดน้ำเป็นเวลาห้านาทีนะคะ อันนี้ก็จะได้ห้านาทีแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนวาล์วรดน้ำใหม่นะคะ หลังรดน้ำนะคะ ก็สดชื่นชุ่มฉ่ำค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นรุ่นแรกที่เราปลูกเลย ชุ่มฉ่ำนะคะ ส่วนด้านหลังนี่ ก็จะเป็นปลูกไว้ที่หลังกัน สิบห้าวันนะ ก็ใหญ่จะทันกันแล้วนะ ก็เอ่อหน่อเขาก็จะเริ่มแทงหน่อเหมือนกันนะ ถึงปลูกทีหลังก็เริ่มแทงหน่อแล้วนะ โตทันกันเลยนะคะ พอเราปลูกเนี่ยห่างกันสองเดือนนะ เดี๋ยวเขาจะโตทันกันเลยนะคะ ด้วยเราใส่ปุ๋ย พอปุ๋ยเหลือนะ เราก็จะซ้ำ ซ้ำเฉพาะตรงที่เราปลูกทีหลังเขาก็จะได้กินไวๆ เพราะว่าเราเอ่อผสมปุ๋ยอะเรากะไม่ได้หรอกว่ามันจะพอดีนะ ตอนนี้เราก็จะเหลือเหลือส่วนใหญ่เราก็จะให้ซ้ำตรงที่ต้นเล็กๆ หรือต้นที่ปลูกทีหลังนะ เขาจะได้ทันกันนะ อันนี้ก็เรารดน้ำเป็นเวลาห้านาทีนะคะ เอ่อต้นไม้เขาไม่มีใบเนาะ ก็จะเปียกง่าย ใบน้อยไม่เหมือนดอกไม้ใหญ่ๆที่มีดอกนะ ต้นเขาจะใหญ่หนา เราก็จะใช้รด อ่าประมาณแปดนาทีนะ จะรดนานกว่ากันนะคะ อันนี้อากาศแบบนี้ช่วงนี้ร้อนจัด เรารดน้ำทุกวันเลยนะคะ เมื่อวานนะ อากาศร้อนทั้งวันเลยอะ ร้อนมาก แล้วเรารดตอนบ่ายก็ไม่ได้นะ จะทำให้ต้นไม้เนี่ยสุกนะ คือสุกก็หมายถึงเจออากาศร้อนๆ แล้วมาเจอน้ำเย็นๆเนี่ย ต้นไม้ก็แบบปรับตัวสภาพไม่ทันนะ ก็เหมือนคนเรานะ เจออากาศร้อนแล้วพอเจออากาศเย็นอาจจะเป็นหวัดได้ ต้นไม้ก็อาจจะป่วยได้เหมือนกันนะคะ นี่วันนี้เราก็เลยมารดน้ำนะ บรรยากาศหลังรดน้ำก็ชุ่มฉ่ำนะ นี่มีหน่อแตกแล้ว ต้นเริ่มใหญ่แล้ว คิดว่าปลายปีนี้น่าจะมีดอกให้ตัดได้แล้วนะคะ ถ้าเราเจอดอกนะ อย่างนี้เมื่อกี้เราก็เจอนี่เราก็เจออีกแล้วนี่ เราเด็ดทิ้งเลยนะ เราไม่เอาไว้ เอ่อ หน่อเขาจะได้โตเร็วๆ อันนี้เขาก็เริ่มแทงหน่อแล้วนะ แต่ก็มีดอกด้วยนะ ก็เลยต้องเด็ดทิ้งก่อนนะ ทิ้งไว้ไม่ได้นี่ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ถ้าเจอเราเด็ดทันทีเลย นี่ เอาละ จะได้เวลาแล้วขอไปเปลี่ยนก๊อกวาล์วรดน้ำก่อนนะคะ โต๊ะนี้นะคะ ก็เป็นโต๊ะที่วางต้นพันธุ์เนาะ ก็ใหญ่ขึ้นแล้ว ปลูกได้ประมาณไม่เกินสองเดือนนะ อันนี้ก็เริ่มใหญ่แล้ว ก็เวลาเราซ้ำปุ๋ยเราก็จะพยายามมาซ้ำตรงที่นี้แหละค่ะ เขาจะได้โตทันพี่ๆเขานะ อันนี้พี่ๆเขานี่ นี่ส่วนตรงนี้นะ ก็ต้นพันธุ์ที่เหลือเราก็เอาไปซ่อมบ้างนะ มันต้องซ่อมแหละ เพราะว่าอยู่ดีๆ อากาศร้อนจัดแบบเนี้ย เขาก็จะแห้งตายไปเฉยๆ นี่เราก็จะมีหน่อ หน่อที่เหลือไว้นะ ส่วนซ่อมแล้วเราก็ออกมากองไว้ตรงนี้ ก็ประเภทหน่อเน่า หน่อเน่า นี่ เน่าแบบนี้ แล้วก็ไม่ค่อยโตแบบนี้ เราก็เอาออก เราก็มากองไว้ ก็สามารถตัดขายได้นะ แต่ตอนนี้ต้นที่ขายเนี่ย เห็นญาติบอกว่าตอนนี้ลงมากเลย ต้น ต้นจำราคาต้นก็ลงนะ ราคาดอกก็ลงด้วย นี่นะคะ ก็เราก็เก็บยาวไปเลย นอกจากตรงนั้นเราก็ยังมีตรงนี้ยาวไปอีก ก็มีต้นเหลือเราก็วางวางซ่อมไปนะคะ เดี๋ยวพอ เอ่อ โตมาก็อาจจะแน่นนะ นี่ ตรงนู้นเราก็รดน้ำอยู่นะ เรารอรดน้ำอยู่ เอาละค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ